ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตข้าวโพดทานดิบเพียวไวท์ฮอกไกโด วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ หลังจากต้นนั่นแล้วเนี่ยมันจะมีแขนงที่เกิดจาก ลำต้นเนี่ย เราต้องทำการเด็ดออกเพื่อที่ให้เขาไม่ได้ แย่งอาหาร เนี่ยอย่างแขนงเนี่ย เราต้องทำการเด็ดออก เด็ดออกไปเลย เพื่อที่จะไม่ให้เขา คือมัน เนี่ยอย่างต้นเนี้ยมีแขนง เราก็ต้องเด็ดออก เราก็ไล่เด็ดไปให้ได้ทุกต้น เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มออกดอกแล้ว มีใหม่แล้วเนี่ย อีกไม่กี่นั่นก็จะเริ่มบานแล้ว เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่เราสำหรับเวลากระปลูกข้าวโพด ญี่ปุ่นเพียวไวท์ฮอกไกโดเขาจะมีแขนงแบบนี้ เมื่อถึงเวลาแขนงเขาออกมาเราต้องทำการเด็ดออก ครับยังไงก็วันนี้ขอจบงานไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ